ทาวาริวหาปุราปริปุราภรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทโพยถามณิโชติระโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาเสเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานอายุวันโนสุขัง ภางรัตนาตยานุภาเวนรัตนานตยเตนชันสาธุคโรมขยาเวรกาสตุจุปัฏฐวาอเนกาอันดยาปิวินาสันตุเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพโพธิจยสวาสสวาสาจายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ อาเวราโสทีภวันตุเต เรียนปราบ อรหังสัมมา สัมพุทโธภควาภควันตัง สวากขาโตภควตา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อนุโมทนาบุญทุกท่าน